สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับช่วงนี้มันมีคดีดาราดังแอบไม่ใช่ดารานะฮะนักร้องชื่อดังลำไยหยทองคําก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะครับแล้วก็มีคนไปวิพากษ์วิจารณว่ามีมือที่สามที่สี่หรือไม่อย่างไรนะครับพี่เดชาครับในฐานะเป็นนักกฎหมายก็อยากจะให้ความรู้นะครับการวิพากษ์วิจารณ์พวกนักร้องนักแสดงเรื่องชู้สาวอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องระวังเพราะเมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนไปวิจารณ์ พวกดารานักร้องมีโลกสองใบาสามใบมีเมียน้อยนอกใจเมียอะไรต่างก็ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันเยอะแยะคนที่ต้องรับผิดก็คือคนที่ไปวิพากษ์วิจารณในเรื่องส่วนตัวเขานะเรื่องนอกใจผัวใจเมียอะไรต่างเนี่ยพวกนี้ต้องระวังก็ฝากนะครับว่านะข้อกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยประมวลกฎหมายอาญามาตรา330นะเขียนไว้ชัดชัดเจนนะครับ ห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าข้อความที่หมิ่นประมาทเป็นเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนในมาตรา330ดังนั้นข้อขอฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนสำนักข่าวต่างๆโดยเฉพาะสำนักข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องบันเทิงเริงลมทั้งหลายการนําเรื่องส่วนตัวเรื่องชู้สาวของเนี่ยนักร้องชื่อดังเนี่ยลำยไยหายทองคําอะไรเนี่ยนะฮะไปวิพากษ์วิจารณ์ก็ระวังจะถูกฟ้องร้องดําเนินคดี ทั้งทางแพ่งและทางอาญาได้ทางอาญาก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามาตรา328จำคุกไม่เกิน2ปีแล้วก็มีโทษปรับนะครับนะฮะไม่เกิน2 0 0แสนบาทนะครับโทษหนักนะครับนะบเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาในขณะเดียวกันทางแพ่งก็ถือว่าเป็นการกระทําละเมิดทําให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศทางธรรมา,าได้เพราะเขาเป็นนักร้องชื่อดังดังนั้น การวิาพากษ์วิจารณ์ต้องระมัดระวังนะความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือดารานักร้องเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนซึ่งเราเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยเราไม่รู้เพราะในการไปเผือกเรื่องชาวบ้านระวังจะได้รับหมายสารทางทางแพ่ง,งและทางอาญาด้วยความปรารถนาด,ดีจากพี่เดทนายคลายทุกชุกรู้ชุกรชกรู้เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ